คุณผู้ชมครับนี่เป็นสภาพในซอยชยาทิพย์ถนนสนามจันทร์อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐมและจุดนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยงมีแก๊งอันธพาลป่วนเมืองเนี่ยมาทำร้ายนักศึกษาที่ขับรถจักรยานเข้าซอยนะครับโดยจะเป็นในลักษณะของการปาไข่ใส่แล้วก็ตบหน้าตบหลังนะครับซึ่งมีผู้เสียหายร้องเรียนมากับทีมงานระวังภัยเป็นจำนวนมากเลยครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นลักษณะของแก๊งอันธพาลป่วนเมืองที่ขับรถจักรยานยนต์ก่อเหตุโดยมักเลือกนักศึกษาที่กำลังขี่จักรยาน นักศึกษากลุ่มนี้ร้องเรียนกับทีมข่าวระวังภัยว่าถูกแก๊งอันธพาลป่วนเมืองทำร้ายโดยพฤติกรรมการก่อเหตุของแก๊งนี้มักจะขับรถมอเตอร์ไซค์ประกบแล้วตะโกนให้นักศึกษาที่ขี่รถจักรยานอยู่ตกใจ แกล้งทำทีถามทางแล้วตบหน้าหรือตบศีรษะอย่างจังแบบที่ผู้เสียหายไม่ทันตั้งตัวกระทั่งการปาไข่ใส่ร่างกายและชิงทรัพย์
ใคร
โดยจุดที่นักศึกษาโดนทำร้ายมีหลายจุดตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยซอยชยาทิพย์ถนนสนามจันทร์ถนนจันทร์พิทักษ์และซอยยิงเป้าซึ่งคนร้ายมักก่อเหตุช่วงกลางคืนตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
ผมออกมาจากซอยชยาทิพย์นะฮะเพิ่งไปกินข้าวมาประมาณเที่ยงคืนก็ออกมาปุ๊บตอนนั้นถนนโล่งมาก เสร็จแล้วก็มาได้หน้ามอเนี่ยครับหน้ามอก็ มีเด็กแว้นมาข้างหลังประมาณสามคันสองซ้อนคันละสองคน ผมก็ คันแรกก็ตะโกนด่าผมก่อนแล้วผมก็ มองว่าเพื่อนผมหรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ คันสองมาปุ๊บผมก็งงมากแล้วก็ตบ ปุ๊บ หน้าผมขมำเลย เสร็จแล้วไอ้คันสามก็แว้นต่อไปปุ๊บ ผมก็งงงอยู่อ่ะกับกับน้องผมก็มาด้วยกัน ก็วนกลับมาเนี่ยหน้าวนกลับมา ด่าผมอีกไอ้เขาโดนตบผมก็ ผมก็โดนตกก็ตกใจอ่ะ
จากการสำรวจของทีมข่าวพบว่าบริเวณซอยชยาทิพย์เป็นจุดที่นักศึกษาโดนทำร้ายมากที่สุดช่วงกลางคืนจะมืดและเปลี่ยวในซอยพบว่ามีหอพักร้านเกมและผับบาร์เป็นจำนวนมากมีความสลับซับซ้อนของเส้นทางเนื่องจากมีหลายแยกที่สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนสายหลักได้ซึ่งตั้งแต่ต้นปีมีนักศึกษาถูกทำร้ายและเข้าร้องเรียนกับทางมหาวิทยาลัยแล้วแปดรายไม่นับรวมอีกหลายรายที่เพิ่งโดนทำร้าย
ก็มีเกิดขึ้นหลายหลายครั้งนะครับ ประมาณถึง แปดถึงเก้า ครั้ง ก็ได้รวบรวบรวมข้อมูลแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ก็น่าจะเกิดจากกลุ่มแก๊งที่เป็นวัยรุ่นคึกคะนองเนี่ยอยู่น่าจะเป็นไม่เกินหนึ่งกลุ่มหรือสองกลุ่มนะครับ เพราะพฤติกรรมในการทำเนี่ยใกล้เคียงกัน แล้วก็พื้นที่ที่ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในโซนโซนเดียวกัน ในช่วงของตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยนักศึกษาเนี่ยจะออกไปหาอาหารทานหรือว่าไปอ่านหนังสือพบเพื่อนๆเล่นอินเทอร์เน็ต เราก็จะเพิ่มสายตรวจแล้วก็ความเข้มข้นในการตรวจมากขึ้น ความถี่ในการตรวจแต่ละจุดต่างๆเนี่ยให้มากขึ้นครับ
ครับ แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเพิ่มกำลังในการรักษาความปลอดภัยและเร่งติดตามแก๊งอันธพาลป่วนเมืองกลุ่มนี้เพื่อมาดำเนินคดีแต่นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐม
หนังสือหรือไปทำกิจกรรมอะไรไปเที่ยวไหนอะไรไหม หนังสืออย่างเดียวไม่ได้ไปรุ่นเหมือนกันเวสร้อยยี่ห้าเหมือนกันแต่ว่าสีไม่ใช่
ที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ยังคงอยู่ด้วยความหวาดผวาเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองหรือไม่
เดี๋ยวผมก็พูดเหมือนกันบอกว่า ทุกวันนี้ไม่กล้าไปไหนเพราะว่า
สิ่งที่สำคัญคงทำได้เพียงช่วยกันเป็นหูเป็นตาและใช้ชีวิตอย่างมีสติ ประโยชน์ทัศนะเปรมสินถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าวระวังภัยรายงาน